เลือกกินลูกชิ้นดีกว่า เพราะว่าอย่างอื่นไม่หมดไม่เป็นไร
<laughs> อ่าเน้นลูกชิ้นนะ
อืม
มาบุฟเฟ่ลูกชิ้นเราก็ต้องเน้นลูกชิ้น
ใช่
อืม ผมนี่รอผักมาเพียบเลย
ผมเน้นผักผมเน้นลูกชิ้น
อ่า อ่ะบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะครับก็ต้องลองลูกชิ้นก่อนเลย
ใช่
นุ่ม นุ่มแน่น เป็นลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อหมู คือมันไม่ค่อยมีแป้ง เป็นรสชาติลูกชิ้นเลย เส้นนะครับ นี่เลยครับทุกคน
พริกมันเผ็ดได้ใจอยู่
พริกเผ็ดใช่ไหม
อืม
<laughs> อ่า บุฟเฟ่แบบนี้เลยครับ ต้องเอาลูกชิ้นใส่กับถ้วยก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับ
อืม
กินเท่าไหร่ก็ได้เนาะอืม
ใช่
บุฟเฟ่ลูกชิ้นครับ
มันตัวสายตัวก๋วยเตี๋ยว
เส้นก็ให้เยอะนะครับ
โอ้โห
น้ำเขาเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
รสชาติมันก็เลย แซ่บเลยน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
ใช่ หอม
อืม อืม มีตรงไหน
เรากินแต่ลูกชิ้นแบบใกล้เกือบอิ่มแล้วเราไปเอาอีกได้ไหม
ได้
อืม
เติมเอาใจเรานี่ก็เอาจานใส่จานนิดนึง
อืม
เดี๋ยวสามลูกห้าบาท
อืม
ไม่อิ่มเติมได้ใหม่